สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะ สิ่งทั้งปวง ล้วนแต่ลวง ให้ยึดมั่น ได้เท่ากัน ทั้งที่ ดีและชั่ว ที่ว่าดี ยึดไว้เพราะได้แก่ตัว ที่ว่าชั่ว ยึดเพราะกลัว ตัวเสียอะไร ก่อให้เกิด หนักใจ ได้เท่ากัน ไม่ว่าจะยึดมั่น นั้นแง่ไหน ทั้ง ดังหมายเดียวก็กลาย เป็นจืดไป สิ่งใดๆ ก็ต้องเป็นเช่นว่ามา ถ้าอย่าหลงยึดมั่น ทั้งชั่วดี จะวางจิต ถูกวิธี ทั้งหลังหน้า ชั่วและดี กลายเป็นเรื่องเครื่องเรืองปัญญา ไม่เป็นบ้าเพราะชั่วดี นี่นิพพาน ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจาก สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้านี้ตรงกับวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็น เสาร์แรกของเดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมนี้ มีวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา หลักๆก็สองวัน คือวันอาสาฬบูชา และก็วัน เข้าพรรษา แต่ก่อนที่จะพูดถึง วันอาสาฬบูชา วันนี้ ก็ยังถือว่าเป็น ปลายสัปดาห์แรก วันเสาร์วันที่หก ของ สัปดาห์แรกของเดือน กิจวันนี้ ที่วัดก็มีการ อุปสมบท บุคคลที่เกี่ยวข้องกับวัดก็คือสารถี <laughs> สารถี ภาษา ของ ธรรมะแปลว่าผู้ขับ ถ้ายุคปัจจุบันก็เรียกว่าพลขับ พลขับของเจ้าวาดคือพระท่านพรหมพระครูกันตยพร ก็ตัดสินใจ ขอบวช วันก่อนอาตมาก็ถามว่าจะบวชเข้าพรรษาไหม บวชจำพรรษาไหม ท่านก็บอกว่ายังไม่แน่ว่ะ <laughs> แต่ก็มีเวลา ไม่กี่วันก็จะถึง วันเข้าพรรษาแล้ว ก็ คอยตัดสินใจอีกทีว่าอย่างนั้น อ่ะทีนี้พูดถึงเรื่องของ สารถี ก็จะนึกถึงบทสวด อิติปิโส มีอยู่คำหนึ่งที่บอกว่าอนุสโรปุริสธรรมสารถิ ในข้อนี้หมายถึง คุณของพระพุทธเจ้า ที่ว่าเปรียบพระองค์เหมือน สารถี ขับ แต่ในความหมาย ที่แท้จริงก็คือ สอน สารถีคือสอน หมายถึงว่า สอนคนทั่วไปสอนชาวโลก ให้เดินให้ ไปได้ถูกทิศถูกทางนั่นเอง หรือจะเรียกอีกอย่างว่าพระพุทธเจ้านี่เป็น ผู้ฝึกคน ฝึก ไปถึงขนาดไหน อย่างเราขับรถ ขับเรือ หรือยานพาหนะ นายสารถีนี่ก็จะ นำ ยานพาหนะ ไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง อย่างสถานที่ต่างๆที่เราต้องการไป ในทางธรรมความเป็นสารถีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือ นำพา สัตว์โลก ให้ไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางคือบรรลุมรรคผลนิพพาน มรรคคือทาง บรรลุผลคือนิพพาน เนี่ย แล้วก็มี สิ่งที่ประกอบตามคำสอนของพระองค์คือศีลสมาธิปัญญา หลักธรรมต่างๆเป็นอุบายหรือว่าวิธีการ ที่จะทำให้คนเข้าถึงมรรคผลนิพพาน แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงรู้อุปนิสัยของบุคคลนั้นๆในการที่จะ ทรงขับ <laughs> หรือว่าทรง แนะนำสั่งสอน ให้แต่ละคนแต่ละท่าน ได้ใช้วิธีการที่ถูกต้อง เช่น นันทกุมาร นันทกุมารก็คือ เอ่อ เรียกว่า พระอนุชา หรือพูดภาษาสามัญเราคือน้องชายพระพุทธเจ้า พระนันทกุมารนี่ เมื่อก่อนนี่จะมีนิสัยรักภายในทาง ราคะจริตคือรักสวยรักงาม ชอบสิ่งสวยๆงามๆเพราะ ท่านเองนี่ก็มีรูปงาม มี พระพักตร์หรือมีใบหน้าละไม้คล้ายกับเจ้าชายสิทธัตถะ มีรูปงามเหมือนกัน แล้วพอ มาบวช นี่จะเล่าย่อๆตอนบวชเลยเชื่อว่าก่อนบวชนี่ท่านผู้ฟังได้ฟังมามาบ่อยแล้ว ถ้าจำได้ตอนที่ พระ อนุชาหรือว่านันทกุมารนั้น กำลังจะ แต่งงาน พระพุทธเจ้าก็ไปร่วมงาน แล้ว ตอนเสด็จกลับนี่ พระองค์ให้เจ้าเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวก็คือนันทกุมารนี่ถือบาตรเดินตามเสด็จตาม แล้วพระองค์ไม่ยอมรับบาตร เสด็จไปจนกลับมาถึงวัด แล้วก็ถามว่า นันทะเธออยากบวชหรือ เจ้าชายนันทะด้วยความ เกรงใจ เกรงพระ ราชฤทัย ของ พระพุทธเจ้า ก็เลย ทูลไปว่า อยากบวชพระเจ้าข้าแต่นั่นคือ เรื่องราว ตอนที่ก่อนบวช เชื่อว่าท่านผู้ฟังได้ฟังมาบ่อย เอาทีนี้ จะกล่าวถึงตอนเป็นพระแล้ว นั่นพระนันทกุมารนี่พอบวชแล้ว ก็ มีจิตคิดถึงเจ้าสาว พระพุทธเจ้าก็เลย ใช้อุบายในการพาไปดู นางลิง นางลิงที่หน้าตาอัปลักษณ์ นั่ง อยู่บนตอที่มีไฟไหม้ที่กลางนา แล้วให้ดูภาพลิงเอาไว้ <laughs> จากนั้นพระองค์ก็พาไปดู นางอัปสรนางฟ้าที่มีหน้าตา สวยสดงดงาม แล้วพระองค์ก็ถามนันทะว่าอยากได้ไหม พระนันทะก็บอกว่าอยากได้ <laughs> แล้วพระองค์ก็ถามต่อว่าระหว่างนางฟ้ากับนางลิง อะไรสวยกว่ากัน อะไรน่าดูน่ามองกว่ากัน เป็นเราท่านใครก็ตอบเหมือนกันนางฟ้าก็น่าดูกว่าลิง <laughs> อ่า อยากบอกว่าอยากได้เพราะงั้น พระพุทธองค์บอกว่า แล้วเจ้าสาวของเธอนะ เจ้าสาวของเธอถ้าเปรียบกับนางฟ้าเหล่านี้ใครสวยกว่ากัน นันทะก็บอกโอ้ถ้าใจเปรียบกับเจ้าสาวนี่ เจ้าสาวก็ไม่ต่างจากนางลิงที่เห็นที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ นางฟ้านี่สวยกว่าหลายเท่านัก พระเจ้าบอกเอา งั้นถ้าเธออยากได้ นางฟ้านางอัปสรที่สวยงามนี้เธอต้องตั้งใจปฏิบัติธรรม นะเนี่ย ในที่สุด พอกลับมาที่วัด พระนันทกุมาร ในจิตคิด อยากได้ นางฟ้า ที่สวยงามก็ตั้งใจปฏิบัติธรรม ทีนี้ เมื่อเราตั้งใจปฏิบัติธรรมนี่ สิ่งที่เราเคยอยากได้มันกลับไม่อยากได้นะ เนี่ย สิ่งที่เคยอยากมีอยากเป็นมันไม่อยากเป็นนะ ท่านผู้ฟังลองดูก็ได้ เมื่อโยมซ่อนลูกซ่อนหลานใช่ไหมวิธีการอุบาย ไอ้บ่าววีเจ้าเราสอนเป็นปรือว่า นะ ถ้าลูกอยาก นายดมถ้าลูกอยากได้ของเล่น ลูกต้อง ทำความดีอย่างนู้นอย่างนี้ เนี่ยสอนลูกสอนหลานในที่สุด พอเขาทำความดี ไปสักพักหนึ่ง จิตที่เคยปรารถนาอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่น มันก็คลาย มันก็ไม่อยากได้นึกถึงเหตุนึกถึงผลขึ้นมา พอเขาคิดได้ เขาก็ ไม่อยากได้สิ่งที่ไม่จำเป็นหรือว่าสิ่งที่ไม่มีสาระแล้ว นี่พระนันทะก็เช่นกัน พอเข้าถึงธรรม ก็ไม่อยากได้ สิ่ง ที่ไม่ใช่สาระ แล้วก็ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ที่สุดก็ เป็นพระ อรหันต์รูปหนึ่งเหมือนกัน เนี่ย หรือในบางกรณีในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงใช้อิทธิปาฏิหาริย์เช่นกัน อย่างที่เราทราบ ก็คือเรื่องราวของอุรุเวลกัสสปะ เพราะว่าเป็นบุคคลที่ ผู้คนให้การนับถือเป็นจำนวนมาก แล้วก็ ท่านเองก็มี มีฤทธิ์ มี ถ้ายุคปัจจุบันก็เหมือนคนที่มีอิทธิพล เพราะฉะนั้นจะปราบคนมีอิทธิพลได้ต้องมีบารมีที่เหนือกว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ยอมให้เขา ยอมรับนับถือให้ได้ เมื่อหัวหน้ายอมรับนับถือ ลูกน้องก็จะตามเอง นี่พระพุทธเจ้าก็ใช้วิธีการนี้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ที่แคว้นมคธในกรุงราชคฤห์ อุรุเวลกัสสปะ เมื่อเห็นฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าที่อยู่เหนือกว่าก็ ยอมรับนับถือ พระพุทธเจ้านี่เสด็จไป ที่แคว้น แคว้นมคธ หรือว่า อาสมของอุรุเวลกัสสปะ ตรัส ขอพักคืน ที่โรงบูชาไฟหรือ โรงที่มีงูอยู่ อุรุเวลกัสสปะก็ บอกว่าที่นั่นอันตราย ถ้า ถ้าอยากจะพักก็พักเพราะที่อื่นไม่มีที่พัก เนี่ยจริงๆแล้วกีดกันไม่อยากให้พัก <laughs> ก็เลย แนะนำไปที่โรงบูชาเพลิง แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็สามารถ เข้าไปประทับได้โดย ไม่มีอันตรายใดๆนะ อย่างงูนี่ก็เปรียบเสมือนพญานาคนะตามความเชื่อของคนไทย เวลากลางคืนพญานาคก็แผลงฤทธิ์ขึ้นมา เรียกว่าพ่นพิษจะทำร้ายพระพุทธเจ้า แต่ว่า พระองค์นั้น มีบารมีที่ยิ่งใหญ่กว่า ไม่สามารถที่จะ งูนั้นพญานาคนั้นไม่สามารถที่จะทำร้ายพระองค์ได้ พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงอิทธิฤทธิ์ เตโชกสิณเหมือนกัน ทำให้ พญานาคนั้นพ่ายแพ้ต่อฤทธิ์ของพระองค์ แล้ว พระพุทธเจ้าก็ ใช้ฤทธิ์ให้งูนั้นเข้ามาอยู่ในบาตร <laughs> เรียกว่าถ้าเป็นปัจจุบันก็คือจับเสียเลย นะ เนี่ยปัจจุบันนี่ มีบุคคลที่ชำนาญในการจับงูต่างๆจับสัตว์ร้ายต่างๆได้ เนี่ย อุรุเวลกัสสปะกับบริวารเนี่ย ก็ เห็นพระพุทธเจ้าว่าทรงมีอิทธิฤทธิ์มาก นะ ก็เลย มีอาการทิฏฐิมานะ ที่ลดลงมาคลายลงมา แต่ว่า ยังมีความยึดมั่นถือมั่น อย่างหนึ่งก็คิดว่าพระพุทธเจ้าแม้จะมีฤทธิ์แสดงฤทธิ์ได้ มีอิทธิปาฏิหาริย์อะไรก็ตาม แต่ยังไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเรา ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเหมือนเรา เราก็ยัง มีดีกว่าเหนือกว่าคิดอย่างนั้น นั่นคือลักษณะทิฏฐิของ ผู้ที่เป็น หัวหน้า ซึ่งเรื่องนี้นี่ในทางโลกก็เหมือนกันนะ ก็บอกว่า ขออภัยก็บอกว่าทิฏฐิพระมานกษัตริย์นี่ ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนก็มีอยู่ ก็ ถือว่ามีดี บางครั้งก็ ไม่ยอมเชื่อไม่ยอมฟังหรือว่า ต่อต้าน ใน ความปรารถนาดีของผู้อื่นนี่ก็เป็นลักษณะ <laughs> อุรุเวลกัสสปะนี่ ก็ เห็นพระพุทธเจ้าได้แสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆต่อมาไม่ว่าจะเป็นการที่พระองค์สามารถ เสด็จ ได้ ล่วงหน้าไปก่อน ยกตัวอย่างว่า กำลังจะไปทำภัตกิจ หรือว่าฉันอาหารที่โรงฉันที่หอฉัน พระพุทธเจ้าบอกว่าให้อุรุเวลกัสสปะกับบริวารนั้นไปก่อน พระองค์ก็ตามไปที่หลัง แต่ระหว่างนั้นนี่ พระพุทธองค์ก็ไปประทับนั่งอยู่ที่หอฉันแล้ว พออุรุเวลกัสสปะและบริวารมาถึง โรงฉันหอฉันก็เกิดแปลกใจขึ้นมาว่าเอ๊ะ ไม่ใช่อยู่ตรงนู้นเด็กเดียวมาดังอยู่ตรงนี้แล้วมาดังอยู่นี่แล้ว โอ้ เก่งจริง แต่ถึงกระนั้นก็ยังคิดว่า ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเรา <laughs> พระพุทธเจ้าก็ทรงใช้วิธีการในทางฤทธิ์ต่อไป นะที่สุดก็ไปเสด็จจงกรม ในในน้ำ เขาว่าอย่างนั้นนะ ตามเรื่องราวพุทธประวัติ เรียกว่า แยกน้ำออกแล้วก็เสด็จจงกรมกลับไปกลับมาจนฝุ่นขึ้นมา จนฝุ่นคลุ้งมา ที่สุด อุรุเวลกัสสปะก็ยอมรับ ว่า เก่งกว่าเหนือกว่า เนี่ย เรียกว่าวิธีการต่างๆที่นำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็น ฤทธิ์ก็ดี หรือว่าการสอน ให้ความรู้ทางธรรมะก็ดี จนผู้ฟังยอมรับ แล้วก็ได้รับ สมญานามว่าอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้ฝึกบุรุษ ได้ยิ่งกว่า ผู้อื่นไม่มีใครยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าแล้วในการฝึกคน นี่แหละเป็นยอดเยี่ยมเลย ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย เมื่อได้รู้จักธรรมะได้ฟังธรรมะ ในทางพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็จะเห็นความจริงของชีวิตว่ามนุษย์เกิดมานั้น ล้วนแต่เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ คือเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะอะไรเราก็หนีไม่พ้น เรื่องของกฎธรรมชาติเหล่านี้ จึงควร ยอมรับ ในสัจธรรมข้อนี้ แล้วเพาะบ่มอินทรีย์ให้แก่กล้ายิ่งขึ้น คำว่าเพาะบ่มอินทรีย์ก็คือเจริญ สติ อินทรีย์เนี่ย มันมีหลักๆอยู่ห้าตัวศรัทธา วิริยะ สติสมาธิปัญญา เนี่ยพละหรืออินทรีย์ห้าเนี่ย เราต้องเจริญให้มากให้มีกำลัง ถามว่าให้มีกำลังเพื่อนำไปทำอะไร ให้มีกำลังเพื่อนำไปต่อสู้กับกิเลส กิเลสนี่มันนอนเนื่องอยู่ในสันดานเรามานานแล้ว ข้ามภพข้ามชาติมานานแล้ว ที่เราพ่ายแพ้ ยังต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่เพราะพ่ายแพ้กับ กิเลสต่างๆทั้งหลาย แต่ถ้าหากว่ามีการเพาะบ่มอินทรีย์ให้แก่กล้าขึ้น เราก็จะสร้างบารมีขึ้นมาให้กับจิตให้กับใจ เวลากิเลสตัวไหนเกิดขึ้นมา ก็จะได้ ใช้อินทรีย์ที่แก่กล้านี่แหละไปต่อสู้ แล้วก็ค่อยเอาชนะมัน นะ ชนะผู้อื่นชนะสิ่งภายนอกนั้น ไม่ยั่งยืน อาจจะกลับแพ้ได้ แต่ถ้าเรา เอาชนะกิเลส ได้ บางอย่างบางตัวนะกิเลสนี่เราก็ไม่ไม่กลับไปแพ้อีก ท่านผู้ฟังลอง สำรวจตัวเองก็ได้ ว่า เราเคยเอาชนะสิ่งไม่ดีชนะกิเลสตัวไหนมา แล้วเราไม่กลับแพ้อีกนั่นแหละแสดงว่า ได้ใช้ธรรมะแล้ว อย่างเช่นบางคน งดเว้นเลิกยาเสพติดบางชนิดได้เด็ดขาด ไม่ไปยุ่งเกี่ยวอีก นั่นก็ถือว่า เปรียบเสมือนการเอาชนะแล้ว ชนะจิตชนะใจตนเองแล้ว หรือบางคน ละเว้น เล่นการพนันบางสิ่งบางอย่างตลอดชีวิตไม่ยุ่งเกี่ยวอีกแล้ว นั่นก็คือ เอาชนะแล้วเหมือนกัน นะ เนี่ยเพราะฉะนั้น เราต้องฝึกตน หรือ เมื่อสักครู่นี้ยกตัวอย่างของพลขับใช่ไหม ในยุคพระพุทธเจ้านี่ก็มีพลขับ เหมือนกัน พลขับของพระพุทธองค์นี่ท่านหนึ่งมีชื่อว่าชนะ ญาติโยมพอจะนึกออกนะ ชนะนี่เรียกว่า เป็นบุคคลที่มีบุญเหมือนกันนะ มีบุญเหมือนกัน คือเป็นสหชาติ เกิดพร้อมกับพระพุทธเจ้าประสูติ เราเรียกกันว่าสหชาติเพราะมี เจ็ดอย่างนะ ประกอบด้วยพระนางพิมพา พระอานนท์ นายชนะ แล้วก็กาลุทายี ภายหลังท่านเป็นอมาตย์จึงมีชื่อเรียกว่ากายุทากาลุทายีอมาตย์ ม้ากันตกะ และต้นพระศรีมาโพธิ์ ขุมทรัพย์ทั้งสี่ นี่เรียกว่าเกิดพร้อมกับพระพุทธเจ้าประสูติ ทีนี้พลขับหรือว่า นายสารถีคนนี้นี่ ก็อยู่กับพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่ เด็กๆหรือทรงพระเยาว์ นายชนะนี่ก็คอยติดสอยห้อยตาม ให้การอุปถากรับใช้ ก็เลยมันเป็นการสั่งสมทิฏฐิ นะ ถ้าในยุคปัจจุบันเหมือนกับว่า มีบางคน ได้ติดสอยห้อยตามผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้มีอิทธิพลมีบารมีในสังคม <laughs> บางครั้งทิฏฐิมานะมันเกิดโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน ภาษาบ้านเราว่าบางทีก็แบงขึ้นมากัน <laughs> เนี่ย มันเป็นการสั่งสมอนุสัย ทิฏฐิมานะขึ้นมา เนี่ยพระชนะท่านก็เป็นลักษณะอย่างนั้น เพราะคิดว่า อยู่กับเจ้าชายนี่ ติดตาม บุคคลสำคัญนี่ ก็เลยคิดว่าตัวเองสำคัญขึ้นมา ต่อมาเมื่อท่านบวช ท่านก็เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใคร เรียกว่าว่ายากสอนยาก แต่ว่าท่านก็มีบุญเก่าอยู่เหมือนกัน บุญเก่า ที่เคยสั่งสมมา เพราะว่าเมื่อท่านมีทิฏฐิมานะ สูงก็ตัดสินใจลงพรหมทัณฑ์ ไม่พูดไม่ว่าไม่บอกไม่กล่าวไม่สอน เนี่ยหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ก็เรียกว่ายกสะพานชักสะพานไม่ยุ่งเกี่ยว ท่านก็เลยคิดได้ ภายหลังก็กลับตัวกลับใจ ปฏิบัติตามกฎกติกาหรือธรรมวินัย ลักษณะเช่นนี้ก็เปรียบเสมือนว่า คนบางคนนี่ ต้นคดปลายตรงใช้ได้ ต้นร้ายปลายดีใช้ได้ แต่ถ้าว่า ปลายตรงโคนตรงปลายคดนี่ใช้ไม่ได้นั่นก็เปรียบไว้โบราณ เหมือนว่า ตอนแรกนี่ไม่ดีแต่กลับตัวกลับใจดีนี่ใช้ได้ แต่ว่าตอนแรกดี แต่ตอนหลังนี่ไม่ดีนี่ใช้ไม่ได้ นะ นะพระชนะก็เช่นกันยกตัวอย่าง ทีนี้ ถามว่าบุญที่นายชนะเคยสร้างมาคืออะไร ในอดีตชาตินั้นเราจะไม่กล่าวถึงแต่เอาเอาชาติที่ เกิดเป็นสหชาติแล้วกัน นายชนะนี่ถือว่ามีบทบาทสำคัญ เพราะว่า คอย อุปถัมภ์ดูแล เหมือนยุคปัจจุบันนี่คนที่จะทำหน้าที่พลขับ หรือ ติดสอยห้อยตามบุคคลสำคัญนี่ต้องมีความสามารถ ต้องมีความสามารถ แล้ว นายชนะนี่ไม่ใช่คนโง่นะ เขาก็มี มีปัญญาเหมือนกันในการใช้ชีวิต ในทางโลก มีประสบการณ์นั่นเอง มีประสบการณ์มากกว่าเจ้าชายเราจะเห็นหรือว่าพบว่า ตอนเจ้าชายสิทธัตถะถามเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ สัจธรรมชีวิต ว่าทำไมคน นั้นต้องมีการเจ็บ ทำไมคนนั้นจึงดูแก่ แล้วทำไมคนตายนั้นทำไม ไปไหนนะเขาหามไปไหนเขาพาไปเผาทำไมไม่ ไม่รู้สึกอะไร ไม่ไม่เจ็บปวดอะไร แล้วนั่นใคร ที่มีลักษณะนิ่งๆดูมีความสุขแต่ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเลย นายชนะก็ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาอธิบายพระพุทธเจ้า ว่าอ๋อนั่นคนเจ็บนะพระองค์ นั่นคนแก่ อันนั้นคนตาย ส่วนที่ดู น่าศรัทธาเลื่อมใสนิ่งๆมี ความสุขแม้ไม่มีทรัพย์สมบัตินั่นก็เรียกว่าสมณะหรือนักบวช อธิบายอย่างนี้ เหมือนกับผู้คน ขับรถนำผู้โดยสารไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่าง ปลอดภัยโดยสวัสดิภาพเลย <laughs> นี่ก็คือบุญที่นายชนะสร้างขึ้นมาคู่กับพระพุทธเจ้า ทำไมเจ้าชายสิทธัตถะนี่ ทรงได้ดวงตาเห็นธรรมขึ้นมา ว่ามนุษย์นี้ เกิดมาแล้วมีแต่ความทุกข์ ไม่พ้นจากการแก่เจ็บตาย แต่ โลกนี้ มีมืดแล้วก็ต้องมีสว่างมันต้องมีทางแก้ ที่สุดก็นำเรื่องราว ที่เจอครั้งสุดท้ายก็คือนักบวช มาครุ่นคิดพิจารณา แล้วก็ได้ทางออก ถ้าจะ ให้ หมดทุกข์ได้ต้องออกบวช เนี่ย ชนะก็มีความเกี่ยวข้องอย่างนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พระชนะ มีทิฏฐิก็คือคิดว่า แม้พระพุทธเจ้า แม้พระพุทธเจ้าจะ ไม่ได้ใช้อำนาจในทางการบริหารหรืออำนาจกษัตริย์ก็ตาม แต่ว่า เราเองนี่ ก็มี พระปริยญาติของพระพุทธเจ้า ยังเกี่ยวข้องกันอยู่ว่างั้นคิดอย่างนั้น ในทางโลกนี้ก็เปรียบเสมือนว่า เราเป็นคนมีเส้นมีสาย มีพรรคมีพวกมีพรรค พรรคพวก พวกพ้องบริวารหรือว่า บุคคลที่รู้จักมากนี่ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นทิฏฐิได้เหมือนกันนะ นะ นี่ก็ เดี๋ยวปีนี้ ก็จะมีการเลือกตั้งเรื่องต่างๆขึ้นมาอีก นะท่านผู้ฟัง แล้ว ระหว่างการเลือกตั้งนี่เขาก็จะแบ่งพรรคแบ่งพวกคิดกันว่าใครมีอิทธิพลมีอำนาจ เนี่ยบางครั้ง เราคิดว่าเป็นญาติพี่น้องกับ นักการเมืองท่านนั้นท่านนี้ มีเส้นมีสาย ไอ้ตัวนี้ก็กลายเป็นทิฏฐิมานะได้เหมือนกัน อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ธรรมชาติของมนุษย์เป็นอย่างนั้น นะ เนี่ย แล้วบุคคลที่มาช่วยให้พระชนะได้แง่คิด ก็คือ พระธรรมเทศนาบดีสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวานี่แหละ นะ ท่านก็เห็นพฤติกรรมของพระชนะ ท่านก็คอยตักเตือนด้วยความเป็นกัลยาณมิตร ด้วยความหวังดีนั่นเอง นะ ท่านก็ ใช้มารยาทของผู้ดีในการสอน แต่บางครั้งมารยาทผู้ดีหรือว่าการพูดดีนี่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยน ทิฏฐิมานะของคนได้นะ นะ ท่านผู้ฟังก็ลองดูก็ได้ นี่อาตมาในมีประสบการณ์ในการสอนนักเรียน แล้วก็สอนเทศนาสั่งสอนญาติโยมเวลาเขานิมนต์ จะเห็นได้ว่าคนแต่ละวัยนั้นมีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน และคนที่สอนยากที่สุดก็คือ เด็ก เนี่ยอาตมาสอนตั้งแต่อนุบาล <laughs> ตวง ที่จริงนี่ไปอบรมวิปัสสนาจารย์มาเมื่อเดือนที่แล้วนี่ที่วัดลานแซะ จริงๆน่าจะใช้กับผู้ที่มีพื้นฐานมาก แต่ว่าพอออกมาทำงาน ทำหน้าที่จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีงานเยอะอยู่แล้ว ทั้งงานอบรมงานบรรยาย หรือว่างานเอกสารงานคณะสงฆ์ต่างๆ แต่ว่าธรรมะที่ใช้ และรู้สึกว่าใช้ยากอยู่นี่แหละไปใช้กับเด็กอนุบาล เด็กเล็กๆนี่แหละ เราจะนำธรรมะ อย่าง สูงไปสอนเขาไม่ได้ แต่บางครั้งก็ต้อง ใช้วิธีการเรียกว่ากุศโลบายต่างๆในการสอน ให้เขาได้รับประโยชน์นะ แต่ทีนี้ที่บอกว่า ธรรมะที่สอนง่ายที่สุดก็คือคนที่ สูงอายุสูงวัย นะเพราะอะไร เพราะว่าเขามีพื้นฐานมีประสบการณ์ถ้าเปรียบเสมือนการมีบารมีอย่างที่กล่าวตอนต้นนั่นแหละนะสั่งสมมาแล้ว ได้ยินได้ฟังมามากแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะ เข้าใจ ธรรมะ ได้รับประโยชน์ต่อไปเอาละวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วก็ ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะปรวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นจงเป็นสำเร็จ ทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เจริญพร